ผมนะแอดมิ JUMBOH GUITAR FIRE โอ้โห เสียงแบบนี้ ให้ทายว่าเป็นใครไม่ต้องทายแล้วล่ะนะครับ เพราะว่ามันคือ แมแชล นะครับ JMP-1 นี่เลยครับโอ้โหรุ่นนี้แบบว่าเป็นรุ่นของพี่เสกโลโซเลยนะครับนะผมมีทั้ง หัวเมซ่าแล้วก็มีทั้งแอมเขาเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็มา test เสียงให้ฟังกันเนาะtest เสียงให้ฟังกัน คือเสียงแตกเขาเนี่ยบอกตรงว่าผมชอบเลยชอบคือแบบสไตล์พิเศษเลยก็แบบว่ามันออกแนวว่าแตกตู้ที่ผมชอบอยู่แล้วด้วย เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือเสียงที่ว่าเซตไว้แล้ว นะครับตัวมันจะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับไม่มีพวก modulation reverb อะไรพวกนี้นะครับจะไม่มีนะครับแต่ว่าเขาจะมีช่องให้ loop นะ send return นะครับเอฟเฟกเข้ามาได้นะครับนี่ก็คือว่าใช้ร่วมกับพวกประมาณว่าพวก TC Electronic อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่าจะเป็นเนี่ยพวก multi effect เราสามารถจะ loop หัวแอมเข้าไปในนี้ได้อะไรเงี้ย ครับแต่ถ้าหัวแอมเพียวๆของมันเนี่ยคือดีเลยใช้ได้เลยเลยครับ เห็นไหม ประมาณนี้เลยนะครับ นะโซโล่นี่คือได้เลยนะครับ อันนี้ผมต่อนะครับ อันนี้เป็นทอมดิสันนะครับ ก็ต่อเข้า ตัว แมแชล JMP-1 แล้วก็ต่อ phone นะครับ ออกไปยังหน้าตู้ Marshall เลยนะครับเสียงก็ประมาณนี้เลย เสียงที่ทุกท่านได้ยินก็คือมาจากสดๆจากหน้าตู้เลย ประมาณนี้เห็นไหมครับ นี่เลยครับ ใช้งานก็ง่ายมาก แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย กดกดหมุนหมุนได้แล้ว จะมีดิส1ดิส2นะครับก็แรงดีใช้ได้เลย นะครับถือว่าโอเคเลยมันเลย โอ้ยถือว่าใช้ได้เลยล่ะนะแจ๋วเลยล่ะนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ก็มารีวิวเสียงให้ฟังกันนะรีวิวเสียงให้ฟังกัน ใครชอบแบบว่าสไตล์พิเศษนะครับก็ นะครับหาลองหาเล่นกันดูนะครับนี่เลยเห็นไหมครับ นะครับ ผมก็ต่อไว้นี่เลยประมาณนี้นะครับ นี่ครับมันจะมีข้างล่างเนี่ยนะครับเป็นเมซ่านะครับเหมือนของพิเศษเลยนะครับชุดนี้นี่พิเศษโลโซเลย นะครับ ใครชอบก็ ลองไปหาดูกันได้นะครับ ราคามือสองก็ไม่น่าจะแพงมาก 15,000 15,000 บวกบวกประมาณนี้นะครับ ราคามือสองนะครับแล้วแต่สภาพนะแล้วแต่สภาพนะผมได้มาก็ ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ได้ว่าขี้เหร่มากมายอะไรนะครับถือว่าใช้งานได้เลย โอ้โหมันดีจังเลยวะไม่ได้เลยนะมันอยู่ ที่เราจะตั้งนะครับ โอ้โหแรงมากนะครับแรงเลย อ่ะโอเคประมาณนี้เลยกันนะครับรีวิวกันสั้นๆจริงๆแล้วตัวนี้ไม่มีอะไรมากก็มีเสียง clean เสียง crunch เสียงแตกโซโล่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่เหลือก็คือมี send return ไว้ loop เอฟเฟกต์ delay reverb chorus อะไร flanger อะไรแล้วแต่เรานะเราจะ ต่อข้างหน้า amp ข้างหลัง amp อะไรก็เสียบได้เลยนะครับแต่ว่าของตัวเขาเนี่ยเสียงของเขาเนี่ย คือเรียกว่าจำลองมาได้แบบว่า คือดีเลยอะเนาะมันเป็นของ Marshall อยู่แล้วอะนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับคือ Marshall เนี่ยผมก็มีทั้งตู้จริงๆแล้วก็มีหัวแล้วก็มี ตู้100 วัตต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่ามาตรฐานเขาอยู่แล้วเนาะมาตรฐานสูงอยู่แล้วนะครับอ่ะใครอยากจะ ซื้อของซื้อขายแลกเปลี่ยนก็อย่าลืมกันนะครับนี่เลยครับเฟซผมเองนะ Jumbo Gourmet หมายถึงกุลหรือ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับก็เข้าไปในเพจกันได้นะครับนะเราก็ มีเพจนะครับผมก็ตอบอยู่ทุกวันนะครับนะใครอยากได้เอฟเฟกต์อยากได้กีตาร์อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะ เข้าไปสอบถามกันได้เลยนะครับนี่เลยหน้าตาของเพจผมนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับ นี่นะครับ search เข้าไปเลยครับว่า JUMBOH GUITAR FIRE ครับคุณพิมพ์ว่า JUMBOH GUITAR FIRE ใน Facebook มันก็น่าจะขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ย เป็น สมาชิกของ Facebook เนี่ยมานานมากๆแล้วนะครับ ก็เสียตังค์ให้กับ Facebook ด้วยนะครับประมาณว่ายิง ad โฆษณาอะไรอย่างเงี้ย นี่นะครับ search ว่า JUMBOH GUITAR FIRE ก็ขึ้นแล้วเห็นไหม เนี่ยนะข้างบนนี่นะนี่ครับขึ้นเลยครับ นี่แล้วก็มีนะรีวิวเอฟเฟกอะไรเพียบไปหมดนะ นี่เลยนะครับ หรือว่าจะ search ใน Google ก็ได้นะเดี๋ยวลอง search ใน Google ดูนะว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับ JUMBOH GUITAR FIRE JUMBOH GUITAR FIRE นะ นี่ครับพิมพ์ในขึ้นเลยขึ้นเลยครับผมแน่เลย โอ้โหเพียบเลยวิดีโอคือแบบเยอะมากๆนะครับ คือคุณพิมพ์ใน นี่เลยนะครับ พิมพ์ใน Google ก็ขึ้นนะครับขึ้นแผนที่ร้านด้วย นะครับไม่พอนะฮะนี่นะอาจจะไม่เห็นนะต้องขออภัยนี่เห็นไหม ขึ้นเบอร์โทรศัพท์ขึ้นแผนที่ร้านให้ด้วยนี่เลยเห็นไหมชัดเจนสุดๆครับไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวลองกดเบอร์โทรก่อนนี้ โอเคนะเป็นเบอร์ผมเลยนะ หาใน Google ได้นะมีคอร์สสอนออนไลน์ด้วย โอ้โหนี่ นะ โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ นี่ไม่ธรรมดาเลยนะ แล้วก็มีอะไรเพจต่างๆอะไรอย่างเงี้ยวิธีการสอนปรับเสียงอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเรียกว่าครบจบจริงๆคนนี้นะครับ โอเคจัดไปครับผมนะรีวิวกับ JMP-1 นะครับจัดไปครับ